สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการ โพสต์ผ้าไหมลายสวยมาก แล้วก็เป็นลายมงคลพญาครุฑหกตะกอยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ มีพญาครุฑสามตนนะคะ สวยมาก นี่นะคะ ใส่กรอบ นะคะ ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมส่งทั่วไทยนะคะ สนใจทักมาได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า คุณผู้ชมดูก่อนความอลังการนะคะ ท้องผ้าจะเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ นี่ค่ะ ดูดูการการเขาจะทอผ้าไหมก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเขียนทองนะคะ แล้วก็มีหน้านางเป็นต้นโพเป็นยันนะคะ สวยมาก คุณผู้ชมดูนะคะ ดูความอลังการก่อนนะคะ เหมาะสำหรับไปใส่กรอบนะคะ มากกว่านำมาใส่ ในตัวคนนะคะพญาครุฑ นี่นะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็นราคาก็มงคลอีกนะคะ สวยมากนะคะคุณผู้ชมดู สุดยอด สุดยอดนะคะ ค่ะ สนใจทักมาได้ค่ะ นี่นะคะ ให้ดูสามต้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ